กับการร่วมมือนะคะกับทาง ที่นี่นะคะคือเอางี้ดีกว่าว่า เป็นที่ คือเขาเนี่ยมาติดต่อก่อนนะคะทาง Bangkok Smile Dental Clinic เนี่ยค่ะแล้วเราก็ถามว่าเอ้ยที่นี่คือเราได้ยินชื่อมานานมากแล้วเพราะเขาอยู่มา 20 ปีแล้วเป็นโปรเจกต์ดีๆโดยการที่เอารถนะคะรถคุณหมอเนี่ยไปตามชุมชนต่างๆค่ะนะคะในชุมชนที่เราลงพื้นที่แล้วทางองค์กรทำดีเราลงพื้นที่มาเยอะมากนะคะแล้วจนเรารู้ว่าที่ไหนมีคนที่ยากจนอยู่เยอะอยู่รอบๆเมืองที่ซุกซ่อนอยู่เรามีความเหลื่อมล้ำเยอะอะเนาะเราเท่าที่ทราบดังนั้นเราก็เลยรู้สึกยินดีอย่างมากค่ะที่จะทำร่วมมือในโปรเจกต์นี้ด้วยกันโดยที่ทางเราจะเป็นคนจัดประสานงานชุมชนให้แล้วก็ทางรถคุณหมอเนี่ยก็จะไปดูแลสุขภาพฟันให้กับคนในชุมชนนั้นๆค่ะ
อย่างสุขภาพฟันกับคน ชุมชนในชุมชนมันสำคัญกันยังไง
โอ้สำคัญมากเลยนะคะจริงๆแล้วหลายคนมองข้ามค่ะหลายคนจะชอบมองแบบเฮ้ยเป็นเรื่องความอ้วนความผอมเป็นเรื่องผิวหน้าที่สวยงามเป็นเรื่องศัลยกรรมหรืออะไรก็ตามแต่พื้นฐานของสุขภาพเนี่ยของสุขภาพคนสุขภาพฟันสำคัญค่ะเพราะว่าถ้าฟันที่ดีเนี่ยเขาก็จะเคี้ยวข้าวได้ใช่ไหมคะแล้วก็ย่อยอาหารได้ง่ายดูดซึมอาหารที่ดีได้ฟันสร้างรอยยิ้มนะคะสร้างที่เขาเรียกว่าสร้างสุขภาพจิตที่ดีอะ พอหลายคนไม่มีฟันที่ดีเขาก็จะหุบแล้วก็ไม่ยอมยิ้มสักเท่าไรหุบยิ้มกันเสียส่วนใหญ่แล้วก็รูปหน้าก็จะเปลี่ยนไปดูแบบสูงวัยด้วยอะนะคะดังนั้นเขาก็มองข้ามตรงนี้กันโดยเฉพาะของเด็กแล้วก็คนแก่นะคะคนชราก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่รอปวดฟันก่อนแล้วค่อยไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะ
มองไว้กี่ที่ครับพี่ผมที่จะช่วยเหลือ
แล้วแต่ทางนี้เลยค่ะเพราะว่าบุ๋มรู้จักเยอะมากนะคะชุมชนรอบๆกรุงเทพเราเยอะมากที่เราลงพื้นที่กันก็จะร่วมมือกับทางเดี๋ยวจะดูทางร่วมกตัญญูด้วยก็ต้องให้เกียรติทางพี่บินก่อนนะคะว่าพี่บินเลือกชุมชนไหนด้วยอะไรด้วยค่ะแล้วเราก็ทำงานรอดูพี่ๆเขาด้วยว่าเขาเลือกชุมชนนี้ไปเราก็เลือกชุมชนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่ะอย่างอ่ะครับเอาเรื่องลูกก่อนเลยพี่
อืม อือฮึ
อืม
1 ขวบเร็วมากเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าปีที่แล้วเขายังอยู่ในท้องเราอยู่เลยเออแล้วก็ทุกคนก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ตอนนี้น้องออกมาวิ่งแล้วเห็นไหมแบบวิ่งไล่จ๊ะเอ๋แม่แล้วอะค่ะพัฒนาการเขาเร็วมากค่ะก็เมื่อวานก็ครบ1ขวบพอดีก็พาไปหาคุณหมอก็ต้องฉีดวัคซีนคุณหมอก็บอกว่าโอ้พัฒนาการเขาไปเหมือนแบบเด็กขวบครึ่งแล้วนะ
อืม
ด้วยคุณพ่อเขาเป็นนักกีฬาเนาะเขาก็จะพัฒนากล้ามเนื้อน้องดีเกินไป
อ่า
นะคะคือตอนนี้ก็คือจะมีการแบบตีลังกาเป็นอะไรเป็นอะไรของเขาซึ่งแรงกำลังเขาดีมากค่ะก็ไปถึงขวบครึ่งค่ะแต่ทีนี้ก็เหลือแต่เรื่องพูด ให้พูดเป็นคำๆชัดๆตอนนี้ก็พูดได้บ้างค่ะเรียกแม่นี่ชัดมากเลยค่ะ
ครับ
แต่อย่างวินาทีที่เรียกแม่ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเขาเรียกแม่แบบเราก็รู้สึกดีเนาะที่แบบเขาเรียกแม่ได้แต่พอเรียกได้เท่านั้นแหละก็เรียกทั้งวันเลยนะคะ
มีคำแปลกๆออกมาอีกมั้งไหม
แล้วอย่างคุณพ่อ
อ๋อมีหม่ำมีตุ๊กแก
เออ เออ
อืม
ตุ๊กแกเนี่ยคือพ่อเขาเล่นตุ๊กแกจ๊ะเอ๋กับพ่อเขาค่ะเพราะคนใต้จะทราบดีค่ะว่าตุ๊กแกเขาจะไม่คำว่าใช้คำว่าจ๊ะเอ๋ค่ะเขาใช้คำว่าตุ๊กแกกันแล้วไม่เรียกพ่อค่ะเรียกตุ๊กแก
อืม
เอ้าเรียกพ่อไปด้วยกัน
เรียกแต่แม่ไม่เรียกพ่อ
อย่างครบรอบ 1 ปีอย่างเงี้ยเราได้มีแบบว่าจัดอะไรให้
เออ
จัดเลี้ยงหรือแบบ
เขาไหมครับหรือว่ายังไง
เออไม่ได้ทำอะไรมากค่ะเพราะว่า เราเขายังเด็กอยู่อะแล้วเขาคงไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากแต่มีจัดแค่เซตถ่ายรูปเก็บเขาเป็นที่ระลึกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เนาะมี drama จนได้เนาะใส่ชุดนักมวยไม่เข้าใจ
ทำไมถึงเลือกเป็นกางเกงมวยครับพี่บุ๋ม
คุณพ่อเขาชอบมวยไทยแล้วเคยเรียนมวยไทยแล้วคุณปู่เนี่ยคือเคยมีค่ายมวย
อ่า
อืม
ค่ะเราก็เลยเห็นกางเกงมวยมาเราก็อุ๊ยแล้วเด็กใส่จริงๆจะต่อให้ไม่เกี่ยวกับมวย
ก็น่ารัก
แต่เด็กใส่ชุดอะไรก็น่ารักจะเป็นนักดับเพลิงจะเป็นตำรวจเป็นกู้ภัยหรือเป็นอะไรให้เขาใส่ไปเถอะเพราะว่าพอเลยวัยนี้เดี๋ยวจะบังคับเขาใส่ไม่ได้แล้วถูกไหมพอเขาโตๆเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยแต่ในวัยเนี้ยใส่อะไรก็น่ารักเราก็เลยจับเสื้อผ้าอันนู้นอันนี้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปลิงก์กับคุณพ่อว่า
อืม อืม
อืม
คุณพ่อเขาก็เคยใส่กางเกงมวยอะไรอย่างงี้มาก่อนก็ยังงงอยู่ว่าจะมา drama ทำไมว่าแบบลูกคนรวยไม่
กางเกงมวยไม่เหมาะกับลูกคนรวย
เออกางเกงมวยไม่เหมาะกับลูกคนรวยไม่เกี่ยว
อย่างมีเม้นต์ไหนไหมที่รู้สึกว่าแทงไอ้แรงกับเราจังเลยที่แบบมาเม้นต์เรื่องเนี้ย
เอออันเนี้ยจริงๆแล้วอะปกติอะค่ะถ้าเป็นเม้นต์แบบ
เรื่องลูก
เขาเรียกฝ่าวงล้อมมาอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
บางทีก็ไม่ได้สนนะ
เออ
อืม
แต่หลายคนถามว่าครั้งเนี้ยทำเอามาโพสต์ทำไมเพราะเขาอะไปลุยกับแฟนคลับคนอื่นที่เข้ามา
อ๋
อืม
ว่าเขา
อ
อ๋อ
คือถ้าเขาอยู่อย่างสงบเอามาเม้นสองเม้นบางทีเราแค่ลบมันก็จบ
อืม
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่เขาแบบเหมือนกับยืนยันในเจตนารมณ์ของเขาว่า
อืม
ว่าเขาถูก
กางเกงมวยไม่เหมาะกับเด็กคนรวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมาะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ไปแบบลุยกับแฟนคลับคนอื่นค่ะเข้าไปตอบถึงขนาดแลกเบอร์เลยโทรมาหาผมได้
อืม โอ้
มันเยอะไป
พอ
เออลุงเขาก็เยอะไปเราก็เลยแบบอ่ะลุงหยุดนะฉันรับรู้แล้วและฉันบล็อกนะจ๊ะ
อ่า
แต่ก็ให้คนอื่นแฟนคลับคนอื่นสบายใจว่ามันเป็นเรื่องราวอย่างนี้อ่ะก็แค่นั้นก็จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเลือกเราเลือกให้เขาไปเปิดบอกเอง
ใช่คือเขาเปิดวอเยอะเกินไปค่ะ
อืม
เออ
จนเราคิดว่าเราควรจะมีการจัดการระเบียบสังคมนิดนึง
เรียกฉันเออ
อ่ะอย่างอันนี้เราเลือกที่จะบล็อกอย่างหลายคนก็เลือกที่จะแบบว่าแคปไปแบบ
อืม
ปล่อย
ดำเนินการเลยไง
อ๋ออันนี้เขาไม่ได้มาแรงกับบุ๋มไงเขาไม่ได้มาแรงแล้วก็หยาบคายอะไรแต่เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่จบไม่สิ้นเออไม่จบไม่สิ้นแล้วคุณน่ะมีการศึกษาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มไปด่าคนอื่นเขาก็เลย
เออ ทัศนคติที่เออ
อ่า
พอเถอะลุง <chuckles> ลุงควรจะพอลุงควรจะไปการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ดิฉันไม่ใช่เพจการเมืองดิฉันเป็นแค่ไอจีดารา
เออ อย่างนอกจากเรื่องเก่งหมดแล้วจะมีดราม่าอื่นๆไหมถึงลูกเราอะไรเงี้ยเราโกรธไหม
เออจริงๆไม่โกรธค่ะแล้วก็มันเป็นสไตล์การเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างหลายคนก็ถามว่าทำไมอเล็กซ์ใส่แต่ Pampers
อืม
โฆษณา Pampers เข้าได้นะคะ
อ่า
คือใส่แพมเพิร์สเยอะมาก
ขาย
<chuckles> ขายของอีกอะไรอย่างงี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่บ้าน
ขาย
อืม
ส่วนใหญ่คืออเล็กไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็อยู่บ้านจริงๆแล้วเด็กวันๆหนึ่งถ้าใครเลี้ยงเด็กจริงๆจะรู้ว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สกันบ่อยมากต้องคอยเช็คก้นใช่ไหมว่าอึไหมฉี่ไหมฉี่เต็มไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้า
อืม
จะให้แบบมานั่งใส่กางเกงแล้วตามสไตล์คือถ้าทุกคนจะเห็นคุณพ่อเขาเป็นคนเลี้ยง 90%
อืมเพราะเราทำงาน
และนี่คือผู้ชายเลี้ยงดังนั้นต้องเข้าใจว่าผู้ชายเขาจะแบบอยู่ๆเขาแหวกก้นเขาจะแหวกดูเขาจะไม่มานั่งใส่กางเกงถ่ายรูปลูกเหมือนดิฉันอะก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องตามใจเขา
อืม
เขามีเริ่มติดนิสัยพ่อหรือพฤติกรรมพ่อบ้างไหมคะ
โอ้เยอะเลยค่ะเช่นเล่นแรงๆเล่นแรงๆแล้วจู่ๆก็มาแบบเหมือนปั๊มหัวใจแม่อะ <laughs> CPR แม่เฉยเลยแบบ
เออ เออ เออ
แต่เหมือนกับคนก็ชมว่าเฮ้ยลูกเราน่ารักมีแววฉายแววใด
ค่ะมีเพื่อนที่เกาหลีอะค่ะมาจองตัวค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อุ้ย
บอกว่าหน้าตาดีมากแล้วก็ดูเสียงดังแบบ ลงคลิปไก่ขันเนี่ยที่เขามายืนขันไก่ตอนเองเองเองตอน6 โมงเช้าอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็บอกเอ้ยเสียงดูดีนะเดี๋ยวเตรียมตัวจองไปเดบิวต์ที่เกาหลีแบบ
อ๋อ
ๆเอาแล้ว
ใจเย็น
เพิ่ง1 ขวบ
เพิ่ง1 ขวบใจเย็นค่ะ
เออ
อย่างเราแบบรู้สึกดีใจหรืออะไรกับที่คนแบบว่าให้ความสนใจกับลูกเราแบบรักลูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ๊ยต้องขอบคุณค่ะขอบคุณที่เรียกว่าเอ็นดูเนาะเอ็นดูน้องอเล็กซ์ค่ะแล้วก็เข้ามาแบบคอยตามทุกๆวันคอยดูว่าโอ๊ยวันนี้อเล็กซ์ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับเขาเยอะมากถึงขนาดแบบมีลุงๆป้าๆเจ้าของรีสอร์ทค่ะบอกไปพักให้ฟรีเลยนะ
โอ้โห
โอ้
อะไรแบบ
ย
อะไรอเล็กอะไรอะไรเนี่ย
มีพรีเซนเตอร์เข้ามาอย่าง
ขอบคุณมาก ยังค่ะยังค่ะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นเราแบบอาจจะไม่ได้เปิดตัวเยอะมากมั้ง
ถ้าสักหนึ่งอีเวนต์
อย่างหลายคนก็อาจจะอยากอย่างสมมติว่ามีมาเข้ามาเขาอาจจะให้รอลูกถึงกี่ขวบอะไรเงี้ยเราเป็นไหมสมมติ
ไม่ได้เป็นค่ะก็คือเข้ามาได้ค่ะเพียงแต่
พร้อมเออ
เข้ามาได้ลูก
ว่าพร้อมค่ะ
จริงๆถ้าสักอีเวนต์
ถ้าเป็นเรื่องงานทำงานค่ะ
สักอีเวนต์หนึ่งออกกับลูกพร้อมไหม
เออพร้อมค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจไงเพราะว่าอเล็กไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
เออ อืม
ก็ห่วงตรงนี้พอสมควร
อ่า
แล้วพ่อเขาก็ห่วงตรงนี้พอสมเขาก็ค่อนข้างห่วงอะ
อืม
ค่อนข้างห่วงลูกมากกว่าแม่ค่ะ
อืม
อ่ะพี่ผมล่าสุดไปเมนพี่ริต้า
อือฮึ
ให้มาลงแทนแล้วมิสยูนิเวิร์ส
ไม่ไงก็คือเราก็มีคำถามกันเกิดขึ้นหลังจากที่แอนโทเนียเนาะเออแอนโทเนียที่ดิฉันอุตส่าห์แบบ นะในช่วงที่ผ่านมาดิฉันโดนเรียกว่าแม่หมอนะเธอเพราะดิฉัน
เออตรงเป๊ะ
ห้าคนวันเมน
ไม่ดิฉันเดาบอกว่าแอนโทเนียจะเข้ารอบลึกที่สุดในรอบ10
กี่คน คู่จับมือเหรอ
ปีที่ผ่านมา
เออ
และไทยแลนเดียจะจับมือกับนิคารากัว2 คนสุดท้ายค่ะ
เออ
เป๊ะไหมเป๊ะแล้วก็เลยโดนเรียกว่าแม่หมอทีนี้คุณก็เลยมาถามแม่หมอว่าแล้วเราอ่ะควรจะส่งใครหลังจากแอนโทเนียเพราะแอนโทเนียคือ
เออ
perfect มากๆแล้วภาษาอังกฤษก็เป๊ะสวยก็สวยประสบการณ์บนเวทีก็เยอะ
อืม
รูปร่างทุกอย่างคือไม่รู้จะหาใครอ่ะ
เออ
แต่บุ๋มเชื่อว่าสาวไทยไม่สิ้นหรอกนะสาวไทยต้องมีสวยอีกอ่ะ
เอ อ
เรามีตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
เชื่อว่าเรามีความสวยที่หลากหลาย
อืม
เรามีความสวยที่หลากหลายแล้วเราต้องไปสู้อีกได้ทุกๆปีเราก็ยังไปสู้ได้เพียงแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของแต่ละปีมันอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองแล้วก็เขาอาจจะต้องการขายตลาดลาตินมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องหาลูกครึ่งลาตินรับสมัครนะฮะลูกครึ่งไทยลาตินนะฮะ
ไม่เหมือนกัน
อ่ะอย่างที่เราไปเมนพี่เลต้านี่คือเราเห็นแบบอะไร
คือเห็นเขาบอกว่าเปิดสำหรับสามี
มีสามีแล้วขยายอายุด้วย
มีสามีแล้วมีลูกได้ แล้วเราก็เปิดไปเจอลิต้าซึ่งเราเคยมองเขา
เออ
การเดินลิต้าผ่านไหมคะ
ได
อืม
ผ่าน้ เขาเป็นเจ้าแม่นางแบบน่ะ
เออ
อืม
เป็น
เออ
ทั้งหน้าทั้งหุ่น
top model น่ะ
เออ
ความสูงอะผ่านไหม
เอออ่า
เออ
ผ่าน หน้าเป๊ะไหมเป๊ะแต่งหน้าเองเป็นคนนี้แต่งหน้าเองเป็นนะคะแล้วก็มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะ
แม่
support เรื่องชุดทุกอย่าง
ชุด
ทุกอย่าง แล้วเชื่อว่าดีไซเนอร์ในประเทศไทยยินดีให้เขาเอาเสื้อผ้าไปใส่
เออ
ใช่ไหมเพราะว่านี่
อืมอืมอืม
connection พร้อม
ระดับสีลิต้า connection พร้อมช่างแต่งหน้าบอกเอาเลือกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมระดับสีลิต้าแล้วภาษาอังกฤษได้ไหม perfect
เออ
perfect English เลยดังนั้น
เออ
เออ
ใครอีกอ่ะเลือกไม่ออกอ่ะ
เออ
ดิว
แต่เพียงแต่ว่า
ดิวเลยไหมเริ่มดิวเลยไหม
แสดงว่าเราชอบหน้าอย่างนี้เหรอพี่
แล้วเราปั้นเราแบบเอาเลยไหม
เหลือแต่เรื่องแนวตอบคำถามเดี๋ยวแม่ปั้นให้ แนวตอบคำถามว่าถ้าคำถามมาอย่างนี้นะหนูเอาอย่างนี้นะภายใน30วิมันต้องอย่างนี้นะเพราะ
แต่คือคนก็เชียร์อืม
เขาอาจจะยังไม่เคยเจอในภายใต้การกดดันนึกภาพออกใช่ไหมการตอบคำถามนางงามมันจะอีกแบบหนึ่งมากกว่าดาราตอบ
อ่า อ่า ครับ อืม
การตอบคำถามนางงามคือภายใน30วิคุณต้องคิดอะไรได้ซึ่งคำถามเดียวกับที่แอนโทเนียตอบอะ
อืมอืม
ถ้าให้เป็นผู้หญิงสักหนึ่งคนใน1ปีคุณจะเป็นใครตอบค่ะ เห็นป่ะคุณมีอึ้งอะแต่อึ้งอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้เหรอ
อืม
ไม่ได้สิ
อันนี้ช็อต feel เหมือนกัน
ต้องมีความรู้รอบตัวเออ
ช็อตถูกป่ะ
เป็นพี่บุ๋มแล้วกัน
เยอะๆ เออ
ฮะ แกอายุเกิน
เป็นพี่บุ๋มแล้วกันอยาก
แม่มีโปรเจกต์ด้วยนะ
เออ
แม่มีโปรเจกต์เรียบร้อยนำ
เขาไม่จำกัด
อ่า
เสนอ
อายุแม่
แม่
ไม่ต้องการอายุเหรอใช่เหรอ
ไม่สามารถนะอ่ะ
ไม่จำกัด
ขี้เกียจเข้าแมว
ไม่แต่ว่าพอคุณแม่ไปเม้นอย่างเงี้ยคนก็มาเชียร์ว่าเออเห็นด้วยว่าเอ้ยเหมาะ
พี่ต้าเขินไหม
เออ
พี่ลิต้าน่าจะน้องคือเอางี้เขาเคยเล่นเป็นลูกสาวดิฉันในละครเรื่องหนึ่งไงก็เลยกล้าเกิดไปเม้น
เออ
และแต่ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าเขาคงไม่ไปหรอก
แซวแซว
แซวๆคือเราใจเราอะเพราะเราไปสีสันไปเพราะว่าเรา
เป็นสีสันยังโมไม่ได้
เออ
เห็นว่าเขาสวยอะ
อืม
อืม
สวยระดับแบบไปได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยได้อย่างเงี้ยแต่เราก็เชื่อว่าเดี๋ยวยังมีสาวไทยอีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะไปยืนในจุดนั้นนะคะเชื่อเหมือนกัน
แล้วแอนจับมือกับนิคารากัวตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงพี่บุ๋มคิดว่ามงสามไหม
โอ้โหใจอะอยากให้ได้
อืม
เราก็รอเหมือนกันแต่เชื่อว่านิคารากัวก็รอยิ่งกว่าเรานะ
อืม
อืม
เพราะเขาไม่เคยได้มงกันมาเลยอย่างเงี้ย
ประเทศเขามีประชากร6 ล้านคนเองพี่
ใช่ ใช่ใช่ประเทศเขามีประชากรน้อยอย่างนี้ความรู้รอบตัวดีส่งแกไปดีไหม
เออของแน่น มันสายนางงามมันสายนางงาม
ส่งไปดีแต่เพียงแต่ว่าเอาอย่างนี้ทุกคนอยากได้มงหมดไม่ใช่แค่สองคนนั้นด้วยทุกประเทศที่ไปประกวดอยากได้มงกันทุกคนเพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้ผลแล้วเราก็ต้องยอมรับมัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วก็ทุกเวทีค่ะใครที่ค่าสายสะพายไทยแลนด์เราก็เชียร์สุดใจอย่างเงี้ยแหละแต่เพียงแต่ว่าต้องขอบคุณน้องแอนด้วยนะที่เขาแบบ สู้เต็มที่แล้วก็ทำให้วงการนางงามเข้ามาแบบฮือฮากันอีกครั้งเป็นสีสันกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สีสันอืม พี่ผมแต่นะตอนนี้มันได้คนมงแล้วแต่เหมือนแบบแฟนนางงามไทยยัง move on ไม่ได้ยังเหมือนแบบ
เข้าใจ
ยังบูลลี่คนมงอยู่เลย
ยังบูลลี่
เข้าใจอย่าบูลลี่เขาเลยค่ะเพราะว่าเป็นบริบทที่เวทีแต่ละเวทีเลือก
ตอนนี้
อืม
แล้วทุกคนที่ได้เชื่อไหมคะว่าก็จะโดนคำถามคำพูดนี้ว่าไม่สมมง
อืม
เชื่อว่าตอนที่แอนโทเนียได้ก็จะมีคนที่เป็นแฟนคลับคนอื่นก็พูดกับแอนโทเนียเหมือนกันว่าเธอไม่สมมงคนอื่นดีกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าทุกคนโดนหมดค่ะแม้กระทั่งเยเนี่ยในปีที่ประกวดเนี่ย
อืม
อาจจะนานไปหน่อยนะลูก <laughs> แต่ปีนั้นดิฉันก็นอนมาเหมือนกันนะ
เออ
เออ
แต่แบบพอณวันที่ได้มงคนก็ยังพูดอยู่ว่าไม่สมมงไม่สวยยังมี
ไม่สมมง
อืม
มาพูดไม่ว่าไม่สวยซึ่งฉันก็รู้ว่าฉันไม่สวยเท่านะคนที่คุณชอบแต่เพียงแต่ว่าในเมื่อเขาเลือกเรามาแล้วคนที่อยู่ในตำแหน่งก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าฉันเหมาะสมกับตำแหน่งเขาเลือกฉันมาแล้วและฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
แต่
ค่ะ
แต่อย่างนั้นตอนนั้นนะที่เราโดนแบบนั้นเราโซเชียลก็ยังไม่แรงมากเราหน่อยไหมที่คนแบบว่า
ก็ยังน้อยเลยขนาดปนัดดาว่ามั่นๆแล้วนะ
เออ
อ๋อ
ปนัดดาว่ามั่นแล้วนะในยุคนั้นนะที่แบบเขาถามว่ามั่นใจกับการประกวดครั้งนี้มากแค่ไหนสมัยดิฉันเนี่ย นางงามต้องตอบว่า 50-50 ค่ะโอ้มาหาประสบการณ์ค่ะใช่ไหมใช่ไหมในยุคสมัยดิฉันน่ะแล้วมีปนัดดาวงผู้ดีนั่นแหละที่เป็นคนแรกที่ตอบว่า 100% ค่ะ โอ้โหเสียงกระเทยฮือฮามากอะไรเอาอะไรมามั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ขนาดดิฉันเป็นคนมั่นขนาดนั้นน่ะพอเจอเสียงว่าไม่สมมงมั่งแบบไม่สวยเลยอะไรเงี้ยยังมีนอยยังมีนอยแต่มันก็คำนอยนั้นน่ะมันทำให้เรากลับมามองตัวเองแล้วก็อ่ะฉันต้องแต่งตัวให้ดีขึ้น ฉันต้องดูแลทุกงานให้ดีขึ้นก็จะสังเกตได้ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยทุกงานที่ปนัดดาไปออกงานไม่มีหน้าสดไปนะคะ
เออ
แม้กระทั่งขึ้นเครื่อง
อ่า
6 โมงเช้าและงาน 5 โมงเย็น
ก็เต็ม
หน้าเต็มตลอดขึ้นเครื่องฉันต้องทำให้เต็มสมศักดิ์ศรี
อืม
แต่หลายคนอาจจะไม่ทันว่าแบบตอนนั้นช่วงตอนนั้นเขาแนะนำตัวกันยังไง <laughs> มันเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้เปลี่ยนไปแล้ว
อ่ะตอนนั้นยังไงอ่ะพี่บู
เปลี่ยนไปแล้วอุ้ยแล้วนางงามเดินช้ามาก
อ่ะตอนนั้นยังไงตอนอ่ะตอนนั้นยังไงไหนย้อนหน่อยสิจำได้ไหม
นางงามเดิน แบบไหว้แบบ
อ่ะยัง
อ่ะเออ
อย่างนี้อยู่เลยแล้วปนัดดามาอย่างนี้เลยค่ะมาจากเพิ่งจากเมืองนอกมา
เออ อ่ะอ่ะ แนะนำตัวด้วยนะอ่ะ
แนะนำตัวสวัสดีค่ะปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
อ่า
แล้วก็จบการศึกษา graduated from master degree from Australia from the Wollongong University นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำตัว
เออ
แล้วเสร็จแล้วว่าเขาถามอาจารย์มาประกวดยังไงแล้วก็บอกอาจารย์ยังมาเป็นกรรมการเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็นึกในใจอุ้ยเราไปย้อนอาจารย์แม่ได้ไง เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดิฉันอยู่ในยุคของความเรียบร้อยค่ะ
เออ
เป็นนางงามที่เรียบร้อยอยู่มันแตกต่างจากสมัยนี้ที่นางงามสมัยนี้ต้องแบบถามว่ามั่นใจกับการประกวดกี่เปอร์เซ็นต์ทุกคน 200% ค่ะโอ้มั่นใจกว่าเราอีก
เออ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดในยุคนี้แล้วลงยุคนี้ก็คือเราก็คือมงแน่นอน
ก็ อุ้ยก็ไม่แน่อาจจะแพ้ก็ได้เพราะความมั่นใจน้อยกว่าเขาฉันยัง100เดียวเดี๋ยวนี้มา200
เออ
เออนางงามยุคสมัยนางงามเปลี่ยนไปค่ะแต่เพียงแต่ว่าหมูยังเชื่อว่าเรายังจะได้หาคนที่อาจจะเป็นช้างเผือกก็ได้ที่เราอาจจะยังไม่รู้จักนะคะอยู่ในแวดวงไหนสักแวดวงหนึ่งหรือว่าอาจจะยังไม่มาปรากฏตัวให้พวกเราแล้วก็ทำให้วงการนางงามของเราได้มีแรงเชียร์กันต่อไป
อ่ะโอเค อืมโอเค
โอเคขอบคุณค่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ะ
Welcome to Star Society.